จับใหม่
ทำไม แต่จากหัวหลานเนี่ยไม่ก่อน นะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เทเร
ปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต เทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต เทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต
Ahaṃ khamāmi tumhe tumhe khamitabbaṃ. กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันได้จากพวกท่านทั้งหลาย ได้บาปทับท้องเนื่องเป็นส่วนกุศล ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ข้าผมก็ขอยกเสียซึ่งโทษไม่เป็นบาปเป็นกรรมไม่ให้ดีต่อกัน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใด หากผมได้ประมาท กระทำล่วงเกินต่อพวกท่านทั้งหลาย ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดีก็ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิโทษให้ผมด้วยเถิด บุญกุศลคุณความดีที่พวกท่านได้บำเพ็ญมาผมก็ขออนุโมทนาขอเจริญงอกงามในบวรพุทธศาสนายิ่งขึ้นไป อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
ครับ นอกจากบัว คือหาอะไรเป็นแบบ ไม่นะ ไม่เป็นไงกู
แค่ขนาดนี้ ชี้
อยู่เรียกองค์ สอง ผมนี่ ได้อะไรจะมาฝากอยู่ว่าผมได้คือเขียนเขานะ ได้นำไปอยู่ในกันในทราบว่าประโยชน์ก็จะมีหลายอยู่ของผม เขาแต่ กันนี่ ดีหนักที่ คือ คือ
มีความยินดีที่ครูบาอาจารย์มา ทำสามีจิกรรม ทุกรูปที่ เคยรู้จักกันเคยเห็นกัน ทำสามีจิกรรมในช่วง เข้าพรรษา ตามประเพณี ในช่วงความเหมาะนะ ภายในอาทิตย์หนึ่งหรือเกิน 15 มื้อในช่วงความเหมาะตามความเห็น ถ้าโดนไปว่าที่มันเหมือนเลยการน้อยหนึ่ง พูดถึงความเห็นแต่ที่นี่
ผู้เพิ่นบวชก่อนว่ามาก่อนเข้าพรรษาประมาณจักอาทิตย์ เพื่อมีความ ก็ เข้าพรรษาแล้ว ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์พอเหมาะนะ มีเวลาไป จากนั้นก็อยู่วัดเป็นปกติ ช่วงพรรษา ผู้เก่าผู้ใหม่ การอยู่ปกติ ก็มี คุณต่อการเจริญสมาธิ การฝึกสมาธิ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายการไปหันไปนี่กลับมาบ่ค่อยปกติ อยู่วัดปกติก็ สม่ำเสมอในเรื่องการฝึก เพราะคุณของการบวช พอใดจึงถือว่าเป็นภิกษุ คุณเบื้องแรกก็โดยความมีศีล โดยความมีศีล เบื้องแรกโดยความรับรองของ คณะสงฆ์พระอุปัชฌาย์ ต่อมาก็คือความเป็นผู้มีศีล ถึงพร้อมด้วยศีล227สิกขาบท แต่เพียงเท่านี้เรียกว่าเป็นผู้ เป็นภิกษุเป็นภิกษุในเบื้องต้น จากนั้น มีศรัทธา มีความเพียร มีสติ มีการปรารภความเพียรเพื่อ เห็นโทษ ต่อเหตุในการบวชที่พระพุทธเจ้า เคยตรัสบอกภิกษุตรัสว่า หากมี นักบวชนอกศาสนาคนศาสนาอื่นถามว่า พวกท่านบวชเพราะเหตุอันใด พระพุทธเจ้าตอบว่า บวชเพราะเห็นทุกข์ นี่คือจุดหมาย ของผู้จะบวช บวชเพราะเห็นทุกข์ เห็นทุกข์เพราะอันไหนทุกข์อันไหนทุกข์แนวไหน ทุกข์เพราะหาอยู่หากินยากหรือว่าทุกข์เพราะเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้ก็แม่นอยู่แต่โดยที่ว่าพอเห็นทุกข์นี่ทุกข์ เพราะ อายตนะ ทุกข์เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่สิ่ง บวชเข้ามาพอเห็นตัวนี้เห็นว่า ตาเป็นทุกข์ ตา หูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ เป็นหยังคือเป็นทุกข์ ก็อย่างที่ทุกท่านได้สัมผัสได้รู้กันนี่ล่ะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจ เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทุกข์ทางรูป รูปร่างกาย ก็มีการได้แสวงหาอาหารเลี้ยงชีวิตเป็นวันเป็นวันไป ทุกข์เพราะตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ทุกข์เพราะใจ บัดนี้ ใจก็เกิดความเป็นทาส ทาสของกิเลสตัณหา ความบ่เป็นอิสระนี่ล่ะ พอเห็นทุกข์ตัวนี้ จึงมาบวช บวชแล้วก็มาศึกษาเพื่อจะเรียนรู้เรื่องทุกข์ตัวนี้ ทุกข์เพราะตา ตาเห็นรูป เมื่อเห็นเนี่ยมันก็จำเป็น มันก็เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งสัญญา เกิดสัญญา ความจำ เกิดสังขาร ความปรุงแต่ง เกิดสุข เกิดทุกข์ เกิดเวทนาขึ้นมา เกิดยินดียินร้าย เกิดขึ้นเกิดตัณหา เกิดอุปาทาน เบื้องแรกก็เกิดผัสสะ เกิดเวทนา เกิดตัณหา เกิดอุปาทาน เกิดภพ เกิดชาติ ความคิดเกิดขึ้น ตาจึงเกิดขึ้น เพราะจึงเห็นทุกข์ตัวนี้จึงบวช บวชเข้ามาจึงมาศึกษาตัวนี้ นี่พวกความหมายอันลึกซึ้งของการบวช เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะมาศึกษาเรื่องตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายใน อายตนะภายนอก คือรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ มาศึกษาตัวนี้ก็จะได้เข้าใจถึงความทุกข์ที่บีบคั้นในความรู้สึก และจะได้แก้ทุกข์ หาวิธีการแก้ทุกข์ จะแก้ด้วยวิธีใด ถ้าจะเอาเครื่องอาศัย เครื่องอาศัยอยู่ข้างนอกก็บวชก็มีความสบายอยู่เด้ อยู่สบายกินสบาย หาได้ก็กินอิ่มหนำสำราญ บวชเข้ามาแล้วก็อาศัยที่อาศัยเนี่ย มีวัดดี มีอาหาร มีที่อยู่ที่อาศัยเนี่ย เกิดความสบายด้วยกัน แต่ว่าก็ยังบ่ทันพ้นทุกข์ บ่ทันถึงจุดหมาย ในจุดหมายอันใหญ่นี้ก็มาศึกษาเรื่องผัสสะที่เกิดขึ้นแต่ละขณะเนี่ย เกิดความรู้ความเท่าทัน ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทานที่จะเกิดขึ้น เรียกว่าถอนความยินดี ถอนความยินร้าย เมื่อบวชเข้ามานี่ มันมีโอกาสได้ศึกษาตรงนี้โดยตรง เพราะสิ่งที่มากระทบทำให้เกิดความยินดียินร้าย ที่จะเกิดรุนแรงมันน้อย อยู่ทางฆราวาสมันก็มีมากนะ เพราะเรื่องหาอยู่หากิน มีโอกาสเนี่ยพากันศึกษาเข้ามาตรงนี้โดยตรง จึงจะบรรลุถึง เป้าหมายของการบวช ถ้าว่าซั่นแล้วอันที่ว่าบวชเอาบุญนี่ก็ สิ่งพระพุทธเจ้า ก็บ่ได้สรรเสริญก็ทรงแต่ตำหนิ การประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อหวัง ลาภหวังยศ หวังเป็นเทวดา หวังเป็นเทพนิกายใดนิกายหนึ่งบ่แม่นทางพ้นทุกข์นี่พระพุทธเจ้า ก็ตำหนิก็ว่าได้นะก็บ่สรรเสริญ หากจะมีความมุ่งหมาย แต่เพียงมุ่งหวังว่าสวรรค์โดยที่เป็นปุถุชนนี่ก็ เป้าหมายสำคัญตอนนี้คุณโยมเนี่ย เพราะยังเขาพ้นจากความทุกข์ ถูกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มากระทบเนี่ยนี่คือความรู้วิเศษบ่เกิดขึ้น ดังนั้นให้ทุกท่านเนี่ยให้ บวชเข้ามาแล้ว มีคุณคือความเป็นภิกษุ โดยความถึงพร้อมด้วยศีล ทั้งนวกะปานกลางหรือว่าเถระนี่ถ้าพูดถึงคุณโดยซ้ำกันคุณคือศีล ส่งศีลสำคัญ เมื่อมีตัวนี้แล้ว การทำความเพียร มีความเพียรมีวิริยะมีอุตสาหะความภาคเพียร เป็นของแต่ละท่านที่จะ ศึกษาเพื่อให้ เข้าถึง หัวใจ ของการบวช คือ มาศึกษาเรื่องความทุกข์มาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงส่วนเรื่องอื่น เป็นเรื่องกำหนดเรื่องบัญญัติกันขึ้นมาทำแต่ทำไปตาม ระเบียบ แต่ว่าส่วนงานภายในหน้าที่ภายในเราต้องมาทำจิตนี้ เพื่อให้บรรลุถึง เป้าหมายอันสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาและเราเองจะ ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา โดยถูกเป้าหมายคือมาศึกษาเรื่อง ตาหูจมูกลิ้นกายใจของตนเอง ก็ให้มีความเพียร เฮียนหายใจ หายใจกันเป็นทุกลูก เฮียนหายใจเขามีการนั่งสมาธิทุกมื้อนะ การเฮียนหายใจเป็นการมา รู้กายรู้ใจของตนเอง หายใจเข้าลึกๆสำหรับผู้ฝึกใหม่หายใจเข้าลึกๆเอาความรู้สึกเข้าไปนั่ง หายใจเข้าลึกๆกั้นไว้นิดนึง ขายังบ่สุดนี่ก็ ดันเข้าไปอีก เพราะการหายใจนี่เรียกว่า ลมปราณนี่มันเป็นรูปแบบของนักบวชเขาปฏิบัติมาแต่ไหนแต่ไรพวกฤาษีชีไพรองค์ก่อน ที่พระพุทธเจ้าจะได้ออกบวช พระพุทธเจ้ายังได้ไป เจ้าชาติพระยังได้ไปศึกษาของเขาหายใจเขาลึก กายเราจะยืดยืดยืด ให้เอาความรู้สึก เขาตามเข้าไปนั่ง ตามเข้าไปที่โพรงจมูกตามเข้าไปที่ข้อตามลงไปที่ทางที่อกที่คอ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับความรู้สึก ร่างกายเราจะรู้สึกมีพลังขึ้นมาในตอนนั้นเขาจะยืดตัวขึ้น หายใจเข้า กั้นนิดนึง แล้วก็ผ่อน หายใจมาเบาๆ สุดแล้วก็หายใจเข้า นี่คือจิตนี่คือหน้าที่ในการฝึกสมาธิ บ่แม่นนั่งถ่ายก็สงบเลย บ่แม่นนั่งชั่วโมงหนึ่งถ่ายย่างสงบย่างสงบว่าตัวนี้เขามีความรู้สึกหายใจเข้าพร้อมกับความรู้สึก เพราะว่าขณะที่เรามีสติตามลมเข้าไป มันถึงใสมันเคลื่อนข้อเขาเคลื่อนหน้าอกเขาเคลื่อนท้องเขาเคลื่อนนี่ มีการกระเพื่อมในส่วนต่างๆของร่างกายสติเข้าไปอยู่หันสติเข้าตามรู้ตัวนี้นี่คือความรู้รู้กายด้วย รู้ลมด้วย เห็นด้วย ให้มีความเห็นด้วยก็ได้เห็นอย่าง เห็นในส่วนต่างๆของร่างกายเอาความรู้สึกของเราเข้าไป นั่งชั่วโมงหนึ่งเนี่ยลองทำเด้อลองทำดู ตัวนี้ว่าเราพุทโธก็ได้ตัวนี้แต่เพียง ที่พระพุทธเจ้าเคยเปรียบเทียบเรื่องการเจริญอานาปานสติ ลูกมือของคนตีผ้า ผู้สูบนะ หน้าที่เขาก็คือชักมือชักชักมือก็คือ หน้าที่ของการตีเขานี่ก็คือสูดลมหายใจเข้า ความคิดมันจะหน่อยลงเพราะขณะที่เขาสูดลมหายใจซ้ำเขาถิ่มความคิด ถิ่มการปรุงแต่งต่างๆเขารู้ลม ทำอยู่นี่จะมีความสุข จะมีความสุขเกิดขึ้นในปัจจุบัน อันนี้เป็นวิธีการฝึกสมาธิแบบบ่ได้นั่งหาความสงบได้เลยสร้างความสุขขึ้นในปัจจุบันเลย หายใจเข้าเป็นหนึ่งก็สูดเข้าไป กันนิดหนึ่งแต่เข้าว่าสูดนี่ดังนิดหนึ่งเนี่ยกายจะตรงเขาเรียกว่า มันจะไล่ลมฟอกลมเข้าไปถึงฐานที่หนึ่งหรือว่าจักระที่หนึ่งถึงโกด โก แต่พอมันมาเบาๆ ก็สูดเข้าไป ก็พอให้ทำอยู่แบบนี้ด้วยกันกับลูกมือของช่างตีปากหน้าที่ก็สูด ให้ทำแบบนี้นะ ร่างกายเราไปแล้วลมได้แบบนี้มันได้รับลมเข้าลมออกนี่ไปเกิดความสบายเรียกว่าฟอกกายขณะที่พอลมหายใจออกก็ยัง ปล่อยออกมันคือการฟอก สิ่งที่ตกค้างอยู่ภายในร่างกายเป็นการนั่ง เพิ่มพลังกายในขณะเวลานั่งภาวนา ให้ลองไปปฏิบัติเบิ่งตัวนี้ วิธีหนึ่ง แต่วิธีที่มีสติ ให้รู้กายเห็นกายด้วยเพราะไม่แต่ เอาแค่เพียงรู้แบบสวดอาการ32ซื่อต้นมันหูซื่อหูตามตัวหนังสือ หูตามขั้นตอนแต่ตัวนี้เห็นด้วย อายังโอเมกายโยกายของเรานี่แหละ ผมว่าแต่ให้เราเห็นผมเขาทั้งนั่งนะ มีเส้นดำมีเส้นขาว ขันว่านั้นให้เราเห็นหนังเขานั่งทั้งรู้ทั้งเห็นด้วย ตัวนี้จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อเมื่อเราเจริญสมาธิมีจิตสงบแล้วเราจะมาพิจารณากาย จะเห็นให้เห็นน้ำทั้งรู้ทั้งเห็นด้วย ตัวเห็นกายแบบนี้นี่มันก็เข้ากับคำสอนที่พระพุทธเจ้า ให้ มาพิจารณา อาการ มุ่งกรรมฐานนั่น คือยังไงก็ได้ภาวนา ยังบ่สงบมันคือเรื่องกายก็ผิดนะบ่ผิดกายคตาสติ ที่แนะนำที่ชี้บอกจากสองประเด็นเด้อประเด็นหนึ่งจากเทคนิค เรียกว่าเทคนิคในการ นั่งภาวนาบ่ต้องนั่งขาให้มันสงบบ่ต้องนั่งขาให้มันครบชั่วโมงคือ นั่งสู่โลกพวกนี้ฮะ สมมติว่าเขาเป็นลูกมือของช่างกีภา หน้าที่เขาคือสูบลมครับ เบิ่งลมหายใจเข้าเขาเองนะต่อไปเข้าเขา เข้าออกเข้าเขาเข้าออกเนี่ยอยู่กับลมเนี่ยเดี๋ยวปีติก็จะเกิด ความสุขจะเกิด เมื่อเกิดปีติเกิดความสุขเนี่ยต่อไปอันดับที่จะเกิดก็คือความสงบ การต่อมา อันนี้มาพิจารณาเรื่องร่างกาย เห็นกายโดยปกติของนี่นะนี่เป็นจิตเป็นหน้าที่ เป็นจิตเป็นหน้าที่ที่ทุกรูป ได้ บวชเข้ามาแล้วที่จะต้อง ปฏิบัติพิจารณาเพื่อตนเองตัวนี้เพื่อตนเองเพื่อที่จะ ยกตนออกจากทุกข์ได้ถ้าว่าสันแล้วมันจะ บวชถูกกับเป้าหมายส่วนหนึ่งจะทำไปหลายแต่ว่าส่วนคือเป็นจิตหลัก ที่จะทำถึง พุทธศาสนาได้จะได้เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้แต่ว่าทั้งเรื่องนี้ถึงทำไหนก็จะเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้โดยแท้ คือความเป็นโสดาบันเป็นต้นไปเลยพระพุทธเจ้าจึงยอมรับว่าเป็นกุลบุตร ถ้านอกนั้นก็จะถือว่าเป็นสมมุติสงฆ์ธรรมดา ดังนั้นเราก็อาศัย สมมุติโดยที่ว่าเราเป็นผู้ถึงพ่อในศีลชื่อว่าเป็นภิกษุ มาปรารภความเพียรกัน แต่จะเข้าถึงความเป็น กุลบุตรของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะมีความสุขเบาบางจนถึงพ้นทุกข์กันก็ขอท่าน ทุกท่านจงมี สุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีเจริญศีลสมาธิปัญญา ให้ถึงความพ้นทุกข์กันทุกท่านเถิด
หันธรรมยังภวตาคาถาพุทธังจะหามาเห
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ